จับตาก้าวไกลวางหมากล้างแค้นอนุรักษ์นิยมวันที่ 7 สิงหาคม 2567 ดีเดย์ของค่ายสีส้มเพราะเป็นวันที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดฟังคำวินิจฉัยคดียุบพรรคก้าวไกลกรณีกล่าวหาว่าล้มล้างและเป็นปฏิปักษ์ต่อระบอบการปกครองตามมาตรา 92 วรรค 1 วงเล็บ 1 2 แห่งพรป.ว่าด้วยพรรคการเมืองปี 2560 ซึ่งดำเนินยาวนานมาตั้งแต่ปี 2567 ที่ผ่านมาโดยสาเหตุที่พาก้าวไกลมาถึงจุดนี้เริ่มจากมีคนไปร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยว่าพิธาลิ้มเจริญรัตน์และพรรคก้าวไกลมีนโยบายหาเสียงเพื่อแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 49 หรือไม่โดยปลายเดือนมกราคม 2567 ศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์ชี้ว่าพิธาก้าวไกลมีพฤติกรรมตามที่ถูกกล่าวหาจริงโดยยกตัวอย่างเคสสำคัญคือกรณี 40 สส ร่วมกันลงชื่อยื่นแก้ไขประมวลกฎหมายอาญาในสภาชุดก่อนทำให้ศาลสั่งพิธาก้าวไกลยุติการกระทำดังกล่าวโดยทันที แต่เรื่องก็ยังไม่จบเมื่อมีผู้ร้องไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งให้ไต่สวนเรื่องนี้ต่อว่าเข้าข่ายล้มล้างหรือปฏิปักษ์ต่อการปกครองตามพรป.ว่าด้วยพรรคการเมืองหรือไม่โดยกกต.ใช้ระยะเวลา 3 เดือนก่อนมีมติส่งคำร้องไปยังศาลรัฐธรรมนูญให้วินิจฉัยประเด็นนี้ ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์การตีความข้อกฎหมายของกกต.โดยพรรคส้มยืนการพร้อมหยิบยกเอกสารข้อเท็จจริงต่างๆมากางให้เห็นว่ากกต.เร่งรัดทางด่วนในการยื่นคำร้องครั้งนี้เพราะปกติแล้วจะต้องมีการไต่สวนตามมาตรา 93 แห่งพรป.ว่าด้วยพรรคการเมืองก่อนที่สำคัญในกระบวนการของกกต.เรื่องนี้มีการไต่สวนแล้วแต่ที่ประชุมกกต.กลับใช้ช่องทางตามมาตรา 92 ยกเหตุอันควรสงสัยยื่นคำร้องตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญเลยซึ่งกกต.ตอบโต้ยืนยันเช่นกันว่ากระบวนการการยื่นคำร้องนี้ถูกต้องตามกฎหมายในช่วงเวลาเดียวกันเมื่อศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องคดียุบพรรคมีความเคลื่อนไหวขึ้นใต้น้ำภายในพรรคส้มอย่างต่อเนื่องโดยมีกระแสข่าวถูกปล่อยออกมาว่าบรรดาสสนกแลเริ่มแปลงโฉมเป็นงูเห่าดีลกับพรรคร่วมรัฐบาลหวังขอให้ไปล่มหัวจมท้ายด้วยหากเรือสีส้มโดนจมอีกครั้งเบื้องต้นแกนนำพรรคก้าวไกลหลายคนยอมรับตรงกันว่าภายในมีงูเห่าจริงแต่ไม่ได้ระบุจำนวนด้านความเคลื่อนไหวจากพรรคร่วมรัฐบาลขณะนั้นเซโนถึงเรื่องนี้เนื่องจากเห็นว่าเสียงในสภาล่างยังเพียงพอและไม่มีความจำเป็นจะต้องรับงูเห่าเข้ามาร่วมเพื่อให้เสียภาพลักษณ์ ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่ศาลรัฐธรรมนูญขอพยานหลักฐานและเอกสารจากคู่กรณีคือกกต.และพรรคก้าวไกลรวมถึงขอความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั้นก้าวไกลได้ประชุมสสแกนนำพรรคภายในกันบ่อยครั้งเพื่อกระชับอำนาจพร้อมๆกับการเตรียมฉากทัศน์ใหม่ถ้าพรรคถูกยุบอีกครั้ง โดยไอติมพริษฐ์ วัชรสินธุ สสบัญชีรายชื่อโฆษกพรรคให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อยืนยันว่าพรรคได้เตรียมยานพาหนะใหม่ไว้รองรับแล้วหากเกิดอุบัติเหตุทางการเมืองขึ้นจริงอย่างไรก็ดียานพาหนะคันใหม่ตอนแรกดูท่าจะเหลวเพราะพรรคใหม่ที่ถูกเชื่อมโยงกล่าวถึงนั้นถูกฝ่ายอนุรักษ์นิยมจับตาอย่างมากจนกระทั่งสะดุดขาตัวเองเนื่องจากพลาดไปส่งงบการเงินไปหนึ่งครั้ง จนทำให้ถูกยุบพรรคในทางเทคนิคกฎหมายไปโดยปริยายแม้ว่าแกนนำพรรคก้าวไกลจะออกมาให้สัมภาษณ์รวมถึงแถลงแสดงความมั่นใจในพยานหลักฐานการต่อสู้คดีของตัวเองบ่อยครั้งแม้กระทั่งครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ 16 กรกฎาคมที่ผ่านมานายชัยธวัฒน์ ตุลาธน หัวหน้าพรรคแสดงความมั่นใจอย่างสุดขีดโดยยืนยันว่าหลังจาก 7 สิงหาคมซึ่งเป็นวันที่ศาลนัดฟังคำวินิจฉัยคดีจะกลับเข้ามาสภาในฐานะผู้นำฝ่ายค้านเหมือนเดิมเพื่อตั้งกระทู้ถามนายกรัฐมนตรีได้แน่นอน หนึ่งในสาเหตุที่ชัยธวัฒน์มั่นใจเช่นนั้นนอกเหนือจากพยานหลักฐานที่ส่งไปต่อสู้คดีในชั้นศาลรัฐธรรมนูญที่ค่อนข้างแน่นหนาและชัดเจนโดยเฉพาะกระบวนการทางกฎหมายของกกต.ที่อาจกระทำไปแบบลัดขั้นตอนส่อเข้าข่ายยื่นคำร้องโดยมิชอบแล้วนั้นบรรดางูเห่าก็ดูเหมือนกับว่าจะเคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้วจำนวนหนึ่งเหมือนที่ชัยธวัฒน์ให้ความมั่นใจตอนนี้ภายในได้คุยกันจนตกผลึกเรียบร้อยแล้วส่วนการตั้งพรรคสำรองว่ากันว่าขณะนี้ก็เตรียมการกันไว้เรียบร้อยแล้วเช่นกันโดยล่าสุดข่าวจากพรรคก้าวไกลแจ้งว่าถ้าผลคำวินิจฉัยออกมาเป็นลบพรรคถูกยุบได้เตรียมลู่ทางบ้านใหม่ไว้แล้วโดยจะใช้ชื่อว่าก้าวใหม่ตามที่เคยมีข่าวสะพัดก่อนหน้านี้แต่จะใช้โมเดลเดียวกันกับพรรคอนาคตใหม่ที่ถูกยุบที่ต่อมามีการไปอยู่พรรคผึ้งหลวงจากนั้นก็เปลี่ยนเป็นพรรคก้าวไกลส่วนตัวเต็งหัวหน้าพรรคคนใหม่ที่ตอนแรกมี3ชื่อถูกโยนออกมาคือคุณไหมสิริกัญญาตันสกุลดร.ต้นวีรยุทธ์เพื่อนรักของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและดร.โจชัยวัฒน์สถาวรวิจิตรว่ากันว่าขณะนี้ทั้ง3ชื่อยังไม่ได้ถูกเคาะอย่างเป็นทางการโดยเฉพาะที่มีการปล่อยข่าวของด็อกเตอร์คนหนึ่งออกมาผ่านสื่อและมีหลายสำนักรายงานกันไปก่อนหน้านี้อาจไม่ใช่ตัวจริงที่จะก้าวขึ้นมานั่งหัวหน้าพรรคทว่าการเลือกหัวหน้าพรรคและกรรมการบริหารชุดใหม่ จะเป็นไปตามกระบวนการและต้องผ่านการโหวตเลือกสสในพรรคนั้นหลายคนยืนยันตรงกันว่าคนในใจมีเรียบร้อยแล้วโดยแทบทั้งหมดในพรรคเห็นตรงกันเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องเลือกคนนี้เท่านั้นส่วนจะเป็นใครมีการบอกใบ้เป็นนัยยะแค่ว่าปัจจุบันดำรงตำแหน่งสสและมีบทบาทในสภาล่างอยู่ ที่สำคัญหากก้าวไกลถูกยุบอีกครั้งจะทำให้เกิดแรงกระเพื่อมในสังคมค่อนข้างมากอาจส่งผลกระทบด้านลบต่อพรรคฝ่ายอนุรักษ์นิยมได้เพราะเชื่อได้ว่าจะดึงคะแนนความนิยมจากเดิมที่เยอะอยู่แล้วให้มากกว่าเดิมอีกแถมด้วยการ PR ภาพลักษณ์ที่โดดเด่นในสื่อสังคมออนไลน์ซึ่งเป็นสถานที่รวมตัวของคนรุ่นใหม่เป็นไปได้ว่าในการเลือกตั้งครั้งหน้าจะทำให้ก้าวไกลได้รับการเลือกตั้งจนมีสสอันดับหนึ่งในสภาอีกครั้งคราวนี้จะทำให้กระแสการปลุกเกมในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่รวมถึงการแก้ไขกฎหมายต่างๆตามที่เคยหาเสียงเอาไว้อาจทำให้แรงเสียดทานอย่างหนักไปยังฝ่ายอนุรักษ์นิยมอย่างเลี่ยงไม่ได้อีกด้วย